สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง KATOR isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้นะก็เราจะเจอกันบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอะไรเนี่ยก็จะออกบ่อย เราก็เลยจะมาเจอกันบ่อยนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ วันนี้ต่อก็จะมา Review กันอีกเช่นเคยนะคะ Lip ที่ต่อจะเอามา Review ในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ Sasi Sugar Rush Lip Tint ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Sasi เขาเลยนะคะ ซื้อมาทั้งหมด ห้า สีเลยนะคะ นี่ใครเห็นก็บอกว่าเออตัวแพ็กเกจตัวนี้คือมันน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบออกไปในแนวทางแบบ Korea brand เลย แพ็กเกจเจ้าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะเนาะสวยต่อชอบน่ารักมาก คือเจ้า Sasi Sugar Rush Lip Tint ตัวนี้นะคะ เป็น lip tint เนื้อน้ำเนาะสีเนี่ยมีความสดใส ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยมีความชุ่มชื้น เนื้อลื่นเรียบเนียน ระหว่างที่เราทาเนี่ยก็จะช่วยบำรุงริมฝีปากไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขามาเป็นแบบแท่งจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ อย่างที่ต่อบอกไปนะคะว่า Lip เจ้าตัวนี้เป็น lip tint เนื้อน้ำเนาะเป็นเทรนด์ของช่วงนี้ที่หลาย ๆ แบรนด์ที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่ใช่ Lip ที่เป็น matte สนิทและก็จะเป็น Lip ที่ค่อนข้างจะออกไปทางแบบฉ่ำๆ glossy อะไรแบบนั้นซะด้วยซ้ำนะคะ Sasi Sugar Rush Lip Tint ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะทำออกมาเป็นแบบว่า water tint เลย เป็น lip tint ที่มีความ pigment ชัดสีเนี่ยมีความแน่นเห็นไหมนะคะ แต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ไม่ได้ matte สนิทไปทั้ง ห้า สีนี้ใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันไปพร้อมๆกันทั้ง ห้า สีเนาะว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าเพื่อนๆชอบสีไหนในบรรดา ห้า สีนี้ทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวต่อนะคะต่อว่าต่อชอบในส่วนของเบอร์ ศูนย์สาม และ ศูนย์ห้า เป็นพิเศษนะคะ ศูนย์ห้า ก็คือที่ทาอยู่นะคะ เพราะว่าต่อรู้สึกว่ามันมีความละมุนต้องพูดตรงๆว่า first impression ของต่อต่อมีความรู้สึกอยู่ในใจว่ามันค่อนข้างที่จะสีเนี่ยพอเวลาเราทาไปแล้วมันก็จะมีความแบบใกล้เคียงกันมากๆเลยในทุกๆสีนะคะเนาะเนื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้เลยนะคะสำหรับเนื้อเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งตึงไม่ตกร่องเลยนะคะ ตรงแบบเนื้อเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะอะไรเลย รู้สึกว่าเนื้อน้ำจริงๆ พอทาไปแล้วเกลี่ยง่ายสีชัดทุกสีเนี่ยคือสามารถกลบสีปากได้สนิทเลยนะคะ ข้อควรระวังสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ต่อสวอตอยู่นะแท่งเนี่ยคือมาทาอยู่ใช่ไหมแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยวางอยู่มันล้มลงไปตอนไหนก็ไม่รู้แล้วทำไมรู้ไหมเนื้อน้ำของเจ้าตัวนี้คือมันมีความแบบเป็นน้ำมากอะเนาะนางก็ไหลออกมานะคะเสียดายมากๆเลยนะคะเนาะสำหรับเจ้าตัว Lip นะคะเนาะตรงนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาแล้วก็ระวังนะคะเจ้าตัวนี้มีความไหลออกเร็วมากๆเลยนะคะโอเคค่ะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้มีความติดทนเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราได้ทานข้าวแล้วเดี๋ยวต่อจะสวอตที่มือเนี่ยเช็ดออกดูซิว่าในความติดทนเนี่ยจะมีเท่าไหร่อะไรยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะต่อเอาแขนมาให้ดูก่อนเนาะอันนี้คือที่ต่อสวอตไว้บนแขนนะคะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นแบบเนื้อน้ำทิ้นเนื้อน้ำยังไงนะคะ มันก็ยังแบบมีความฉ่ำวาวอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษกระดาษทิชชู่นะคะซับไป เอาความมันออกไปก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะสีที่หลังจากที่เอาความแวววาวออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความติดทนกันนะคะเนาะเราจะใช้ทิชชู่เปียกนะคะในการแบบเช็ดออก ก็จะมีสีหลุดลอกออกไปนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าจะมีสีอยู่แบบติดอยู่กับเนื้อผิวเราด้านล่างอยู่แบบจางๆนะคะ ซึ่งในเรื่องของการติดทนหรือว่าถ้าเกิดจะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดนะคะ ก็จะมีการเลือนหายออกไปนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ต่อก็ออกไปกินข้าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าสีปากด้านในเนี่ยก็มีการหลุดลอกออกไปนะคะ แต่บริเวณสีปากด้านนอกเนี่ยก็ยังมีความโอเคอยู่นะคะ สีก็ยังค่อนข้างเหลืออยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาลอง blend blend ดู ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เติมเลยเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ พอเรา blend เข้าไปแล้วเนาะ ก็ยังเห็นอยู่ว่าพอจะมีสีปากอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเติมกันนะคะ ต่อค่อนข้างที่จะชอบเนื้อ Lip เลย เพราะว่าหนึ่งคือนางค่อนข้างที่จะทาง่ายอะ่ะ พอเป็นเนื้อ tint แล้วเนี่ย มัน blend ง่ายทาง่ายนะคะ เราอยากจะให้สีมันชัดไปเลยก็ทาได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะให้สีมันนัวๆเราก็ blend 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 ไปนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะสำหรับเนื้อเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะชอบแพ็กเกจของเขาเลย คือมันมีความแบบเออน่ารักดีนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะปังเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวเนื้อ Lip อันนี้นะคะเนาะในเรื่องของความติดทนก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้เห็นถึงประสิทธิภาพทั้งหมดของนางในทุกๆแง่มุมกันไปแล้วนะคะสำหรับ Lip เจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อหาใช้กันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด subscribe channel ของต่อ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเนาะอยากให้ต่อปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมแก้ไขอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะนะก็วันนี้ต่อขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย